สวัสดีครับสองแสบวาไรตี้มากแล้วครับพี่น้องครับ เป็นยังไงครับ เอฟ ซี พลังเงียบพลังรักพลังบวกพลังรักสาวน้อยเพชรแพงพลังรักของอีหลาของอิงเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เป็นจังไดครับ งานอยู่อ่าอ่านปากเกลือบ่ครับพัทยาสายสามเนาะบางละมุงชลบุรีครับเมื่อคืนอาญะคือเก่าครับบ่ผิดคาดบ่ผิดหวังครับอ่าพี่เอมมี่มาเยี่ยมหลังเวทีเด้อครับเมื่อคืนครับอ่านะครับมาเยี่ยมหลังเวทีมาฮอมาเยี่ยมเวลาบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้มาโดนแล้วนะครับเนาะอ่านะครับเอมมี่แม็กซิมนี่แหละครับผมมามาเยี่ยมอีหลาอุ๋งอิ๋งนะหลังเวทีเลยนะครับผมมาเยี่ยมอีหลาอุ๋งอิ๋งมาเยี่ยมบอสโจนะครับมาเยี่ยมเยี่ยนทีมงานสาวน้อยเพชรแพงทุกๆคนนะพี่ตีเชลลงกลับมาแล้วครับเมื่อคืนครับ มาให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งเพื่อนครับมาให้มาให้กำลังใจพ่อโจครับเมื่อคืนครับสำหรับพี่ตีแช่ลงของค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับอ่าเพื่อนอาจจะมาเล่นคอนเสิร์ตแถวๆพัทยานะครับเนาะเพิ่นก็เลยแวะมาให้กำลังใจครับมาเติมกำลังใจนะครับสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงมาให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งมาให้กำลังใจบอสโจนะครับอ่านะครับ ครับตอนนี้อีหลาอุ๋งอิ๋งกับทีมงานรถตู้นะครับพระเอกแม่หน่อยพี่มอสอิงพี่แองจี้นะครับ เดินทางถึงอ่าที่พักแล้วหรือว่าถึงตลาดดีๆรจนะแล้วครับสำหรับวันที่เจ็ดครับพี่น้องสำหรับวันนี้ครับอ่างานที่เจ็ดครับคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเจ็ดธันวานะครับ อยู่ตลาดดีๆรจนะเนาะครับพี่น้องเคยมาแล้วครับรอบก่อนกับตรงวันเสาร์รู้สึกว่าคนหลายครับลานแตกครับงวดที่แล้วลานนี้คืนนี้มาลุ้นกันครับเพราะอย่างเพราะวันเสาร์ครับวันเสาร์เหงาได้ไงครับพี่น้องอ่าตลาดดีๆรจนะนะครับอำเภออุทัยนะครับตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอ่ะมื้อนี้พ่อโจงอิงน้ำทับตีเมืองอยุธยาอีกแล้วครับผมอ่านะครับ ตลาดดีๆโรจนะครับปักหมุดครับปักหมุดตลาดดีๆโรจนะครับนะครับตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพี่น้องอ่านะครับ มากันหลายๆครับมาแรงครับวันเสาร์เหงาได้ไงครับพี่น้องอยุธยาครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาของอิง เอฟ ซี บอสโจมาหลายๆครับ เอฟ ซี ศิลปินสาวน้อยเพชรแพงมากันหลายๆครับพี่น้องครับมากันหลายๆครับอ่านะครับนะครับมื้อเช้าพระเอกนะครับทางช่องพ่อแมวอิงอ่าลำเพิ่น Official นะครับเนาะพ่อเอกนะครับก็เลยลงคลิปนะครับเนาะอ๋ออีหลาก็ได้ทำบุญที่ตลาดเนาะตลาดตลาดดีๆโรจนะแม่นบ่ครับอ๋อนะครับกับอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ เพิ่นก็ได้แม่น้อยน้องอิงนะครับ ก็ได้ใส่ใส่บาตรเนาะตักบาตรแต่เช้าเลยครับ โอ้สาธุบุญน้ำครับพี่น้องครับเออนะครับ นี่เขาก็จะเห็นภาพแบบนี่นะครับ ภาพสิ่งดีๆแต่เช้านะครับเนาะไปเดินตลาดกับตลาดแตกแต่เช้าครับซุปตาตลาดแตกครับพี่น้องครับอ่านะครับ ตลาดดีๆรจนะครับอ่า เอฟ ซี แฟนคลับกับหลายคือกันครับพี่น้องครับ สุดยอดเรื่องครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาของอิงนะครับ ตลาดดีๆโรจนะครับ ถึงแล้วครับถึงที่พักครับอีหลาน่าจะไปพักผ่อนนะครับเนาะกับทีมงานรถตู้นะครับเนาะเดี๋ยวช่วงเย็นครับ เจอกันแน่นอนครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางอยุธยาครับตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับไปรออีหลาได้นะครับเด้อครับช่วงสี่โมงห้าโมงแลงครับอ่าเดี๋ยวอีหลาจะออกไปพบปะพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะเออนะครับหายะเอ้าครับมาแรงครับห้ามพลาดครับตลาดดีๆโรจนะครับ ตลาดดีๆโรจนะนะครับ มากันหลายๆครับพี่น้องครับนะครับ สุดยอดครับนี่นะครับธิดารำพึงดาวรุ่งครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ สุดยอดครับเออนะครับ ที่เจ็ดครับ วันนี้วันที่เจ็ดนะครับนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้ก็ขอฝากพ่อพี่น้องนะครับ พลังรักพลังเงียบพลังบวกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบวาไรตี้ได้เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมีข่าวข้าวอย่างมาเล่าสู่ฟังอีกก็เจอกันในคลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ก็ไว้สนิทก่อนนะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ